เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว ไม่ว่าคุณจะรวยดีมีจน ไม่ว่าคุณจะมาจากภูมิภาคไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรุ่นใหม่ หรือคนรุ่นใหญ่ คุณสามารถฝากความฝันและความหวังไว้กับผมได้
ดูผลสำรวจความคิดเห็นของนิด้าโพล
คมเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งพุ่งไปที่ร้อยละสามสิบแปด
ซุปเปอร์โพล เพื่อไทยนำ
โคราชก็จะมีการกระจายและให้น้ำหนักไปที่พรรคเพื่อไทย
อันดับหนึ่งแน่นอนนะฮะคุณแพทองธารชินวัตร
แพทองธาร
เพื่อไทยยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแลนด์สไลด์ภาคอีสาน
วันสำคัญนะครับวันนี้วันเลือกตั้งนะครับ
เราจะร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์
ว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสองสอง สูงสุดเท่าที่กกต.เคยจัดเลือกตั้งมา
ผมเนี่ยผ่านมาหลายวันเลือกตั้ง แต่ว่าวันนี้น่าจะคึกคักที่สุดครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ผลโพลก็คือผลโพลนะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะผลคะแนนออกมาเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีการพลิกกันเล็กน้อย
พรรคก้าวไกลมาไกลเกินฝันจริงๆนะครับ
ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลครับขึ้นแท่นอันดับหนึ่งนะฮะ
น่าตระหนกตกใจสำหรับคนที่ติดตามการเมืองแต่สำหรับคนที่ติดตามในแง่ต้องการการเปลี่ยนแปลง นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ สำหรับพรรคการเมือง จากอนาคตใหม่ ซึ่งเคยถูกยุบพรรคไป กลายมาเป็นพรรคก้าวไกล และทำได้ยิ่งกว่า อนาคตใหม่ อย่างมากมาย
สสหนึ่งร้อยห้าสิบคนของพรรคก้าวไกลส่วนใหญ่นั่งรถบัสมาที่อาคารรัฐสภาพร้อมเพรียงกันแต่ก็มีบางคนเดินทางมาก่อนค่ะมาทั้งทีคณะใหญ่แบบนี้พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อยืดคอกลมสีขาวด้านหน้าที่สกรีนคำว่าเราคือผู้แทนราษฎรเรามาจากประชาชน
วันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของพรรคที่คุณพิธาจะไปเชิญมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลวันนี้เขานัดกันที่ร้านเชมิลินการพูดคุยบรรยากาศก็มีรายงานว่าสีหน้าก็ยิ้มแย้มเป็นกันเองใช้เวลาพูดคุยกันนานกว่าหนึ่งชั่วโมงคุณพิธาก็ลงมาพร้อมๆกับแกนนำทุกพรรคถ่ายภาพร่วมกันประจับมือถ่ายรูปกันอย่างพร้อมเพรียงบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่น
และนี่ก็คือวินาทีประวัติศาสตร์ที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงแล้วก็เซ็น เอ็ม โอ ยู นะ
ค่ะคุณพิธาเซ็นก่อนแล้วก็ส่งต่อให้กับทุกพรรคจนครบแปดพรรคเซ็น เอ็ม โอ ยู ทั้งหมด ยี่สิบสาม ข้อนะคะที่จะเป็นแนวทางในการที่จะเดินหน้ารัฐบาลนะคะ
ผมไม่เห็นด้วยเราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงนี่เขาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเราจะไปยอมเขาทุกเรื่องทุกหลักจะมาหาเอาเดือนเอาดาวมาเอาประธานสภาไปด้วยนี่ผมว่ามันจะง่ายจนเกินไปผมไม่อยากเห็นสามเณรกับพระบวชใหม่มาเป็นเจ้าอาวาสครับ
พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยได้แถลงเมื่อคืนนี้ครับว่า จะเสนอชื่อผมเป็นประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ครับ
วุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรติดใจนโยบายในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
เราก็คำนึงถึงว่าการทำหน้าที่ในวุฒิสภาเหล่านี้ต้องทำหน้าที่เพื่อรักษาปกป้องสถาบัน พระมหากษัตริย์
อย่าก๊อปปี้ลอกฝรั่งมาจนลืมความเป็นคนไทยครับยังไงท่านก็เป็นหน้าตีแบบผมนะครับ
เขาบอกว่าฝั่งนู้นฝั่งประชาธิปไตยเอ๊ะแล้วฝั่งผมมาจากไหนวะเนี่ยฝั่งโจรเหรอเป็นโจรก็ยอมครับเป็นโจรที่รักชาติเป็นโจรที่รักสถาบันเป็นโจรที่ปกป้องบ้านเมืองนี้และปกป้องสถาบันด้วยหัวใจด้วยเลือดเนื้อของผมถ้าท่านปล่อยให้คนด่าแล้วไม่มีกฎหมายคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ประเทศไทยนี่แหละครับจะยิงกันที่ผายไว้ปวงหมดผมอาจจะขอเขาว่าขอออกกฎหมายใหม่ ยิงให้คนที่หมิ่นสถาบันแล้วไม่ติดคุก ดีไหม
นี่ไม่ใช่การลงมติเลือกผมครับไม่ใช่การเลือกพรรคแต่เป็นการเลือก ให้โอกาสกับประเทศไทย คืนความปกติให้กับการเมืองไทย
เห็นชอบสามร้อยยี่สิบสี่เสียงครับไม่เห็นชอบหนึ่งร้อยแปดสิบสองเสียงครับงดออกเสียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเสียงครับเป็นอันว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้รับคะแนน เห็นชอบไม่มากกว่า กึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ ทั้งสองสภาครับ
ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับขอบคุณมากครับท่านประธาน ครับ
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมกับนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองหัวหน้าพรรคมีนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคมาพร้อมกับนายชัยชนกชิดชอบสสบุรีรัมย์
สี่โมงเย็นที่ผ่านมาครับที่พรรคเพื่อไทยนี่คือบรรยากาศตอนที่มาถึงครับเจ้าหน้าที่รปภของพรรคเพื่อไทยล็อกตัวกลุ่มเยาวชนเอาไว้เกิดเหตุชุลมุนขึ้น มีการสาดแป้งโรยแป้งไปทั่วที่ทำการพรรคเพื่อไทย
แต่วันนี้ที่เรากำลังทำอยู่นี่เราไม่เรียกว่าข้ามขั้วเรายังยืนอยู่ขั้วเดิมแต่ไปขอจากขั้วหนึ่งข้ามมาหาเรา มาช่วยเติมให้เรา
มันปรากฏออกมาแบบนี้เขาก็อยากจะรู้ว่าพรรคก้าวไกลจะได้ความนิยมแบบถล่มทลายมากกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้คือผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่ปรากฏออกมานะครับอันดับหนึ่งคุณพงศธรครับจากพรรคก้าวไกล สามหมื่นเก้าพันสองร้อย
อย่างน้อยพอที่จะอนุมานได้ว่าอีก
กว่าคะแนน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนที่ไม่เคยเลือกพรรคก้าวไกลมาก่อนแน่นอนนะครับก็ขอยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวก้าวไกลครับ
สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้มาถึงแล้วฝากถึงผู้มีอำนาจถ้าวันนี้คุณยังคิดจะตั้งกำแพงเพื่อขวางความเปลี่ยนแปลงขวางสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงจุดจบของกำแพงมันจะเป็นยังไง